สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้น ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รัฐบาลไทยขอ50แชร์นะคะ รัฐบาลไทยขอ50แชร์นะคะ ขอคนละ2แชร์2แชร์นะคะ ทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลย เครื่องนี้เห็นเครื่องนั้นไม่เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดอกอ้อ สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้ว ขอคนละ2แชร์2แชร์ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์รัฐบาลไทยนะคะ ไลฟ์รัฐบาลไทย <coughs> วันนี้ใครรวยหน่อยบ้าง วันนี้นอยปกติ3ตัวแตก2ตัวแตกตรงๆนะคะวันนี้นอยปกติ3ตัวแตก2ตัวแตกตรงๆนะ ดีใจกับคนที่ได้นะคะดีใจกับคนที่ได้นะ ทำไมแชร์ไม่ขึ้นเลย ใครเข้ามาแล้วขอคนละ2แชร์2แชร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณดาสวัสดีค่ะคุณวลีนะคะ ขอไลค์รัฐบาลขอ50แชร์ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ แชร์ก่อนใครเลย3แชร์แล้วค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณบำรุง สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษใส่ชื่อเล่นให้ด้วยนะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แชร์2แชร์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณวรรณาสวัสดีค่ะคุณโลกนี้สีชมพูคุณยุ้ยนะคะ วันนี้ใครรวยหน่อยบ้าง3ตัวแตก2ตัวแตกนะคะ รอครบ50แชร์บุ๋มถึงจะปล่อยรัฐบาลนะคะไม่ครบไม่ปล่อยนะคะ ถ้าไม่ครบ50แชร์ไม่ปล่อยนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะหลายคนยังถามอยู่ว่าเจ๊เข้ากลุ่มยังไงอะไรยังไงนะคะ ใครที่พร้อม เข้ากลุ่มนะคะ199 บาทตลอดชีพนะคะแอด ID Line มา 0809717574 นะคะใครที่ไม่พร้อมเข้ากลุ่มรอหน้าเพจ แต่ถ้าวันไหนบุ๋มไม่ว่างบุ๋มก็จะไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้รวยปังๆนะคะพี่น้อยบอกนะคะวันนี้พี่น้อยรวยมากนะคะ ได้เกือบเยอะเลยนะคะ ได้เกือบหลักหมื่นหรือหลักหมื่นนะคะ ดีใจกับคนที่ได้นะคะแค่เวลาหวยเข้าแค่คำขอบคุณก็ดีใจแล้วนะคะไม่ใช่หวยเข้าหวยไม่เข้านิ่งอะไรอย่างนี้เราก็ไม่มีกำลังใจนะคะเวลาหวยเข้าแค่คำขอบคุณก็ดีใจแล้วนะคะสวัสดี34คนนะคะทุกคนค่ะตอนนี้แชร์อยู่ที่39แชร์นะคะยังไม่ถึง50แชร์เลยนะคะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้หน่อยนะคะ ใครไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะคะพร้อมเปิดสาธารณะนะคะ พร้อมเปิดสาธารณะให้บุ๋มด้วยนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดที่แล้ว มาแค่รูด7นะคะ เจาะหลุดนะคะขออภัยด้วยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เข้ามา7งวดติดนะคะ ทั้งเลขทูปทั้งออมสินแต่งวดที่แล้วออมสินแตกนะคะ32เลขทูปนะคะกับ32แล้วก็15นะคะ15คือสูตรคำนวณนะคะเด้งบนล่างนะคะออมสินนะ ใช่ค่ะคุณยุ้ยไม่สบายยังไม่หายค่ะ คือไม่ได้ปวดหัวตัวร้อนอะไรนะคะแต่มันไอทีเนี่ยเป็นเดือนนะคะกว่าจะหายผมจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเดือนนี่ก็หลายอาทิตย์แล้วเกือบเดือนแล้ว ก็ยังไม่หายแต่ว่ามันก็เบาลง บางทีก็ถึงไม่ค่อยอยากมาไลฟ์นะคะเพราะว่าเวลาพูดมันก็จะไอไปด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาต กลับกล้องนะคะขออนุญาตกลับกล้องนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหวยนะจ๊ะ วันนี้ให้ดูหน่อยวันนี้เห็นไหมคะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะวันนี้ตอนเที่ยงไม่ได้ว่างก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะใครที่อยากเข้ากลุ่ม add ID Line มา 0809717574 นะคะ3ตัวตรงๆหน่อยปกตินะคะ723เน้น23มา23นะคะ เห็นไหมเอ่ยดีใจกับคนที่ได้นะคะ เดี๋ยวหารัฐบาลให้แคปนะคะ หารัฐบาลแป๊บนึงเดี๋ยวให้แคปรัฐบาลกับออมสินนะคะ งวดนี้ไม่มีธกสนะคะธกสไม่มีนะงวดนี้นะ หาหวยแป๊บหนึ่ง รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นที่8รองที่6นะคะทุกคนค่ะเด่นที่8รองที่6นะคะ แคปเลยจ้าไม่พูดมากเนาะไม่พูดมากขอให้ทุกคนเข้ามาแล้วช่วยบุ๋มแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเผื่อหวยเราเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมา เหมือนวันนี้เหมือนกันนะคะวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ก็เสียดายอยู่คนที่อยู่นอกกลุ่มก็จะไม่ได้กับเรานะคะได้แค่คนในกลุ่ม เด่นที่8รองที่6 6กับ9ตัวเดียวกันอย่าลืมนะคะซื้อ86ก็ซื้อ89ด้วยนะคะตัวไหนที่กลับให้แล้วแต่ตัวไหนที่ยังไม่กลับถ้าชอบ เช่น2992ก็ซื้อ2662ด้วยนะคะทุกคนค่ะ2662นะคะ8689ตัวเดียวกันอย่าลืมนะคะ ได้แล้วรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยก่อนอั้นนะคะบอกเลยว่าอั้นนะคะใกล้ๆอั้นชัวร์นะคะ8228นะคะ รัฐบาลไทยฝากตัวหนึ่งถ้าชอบ7007นะคะถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ออมสินเลยค่ะ อันนี้ออมสินนะคะทุกคนค่ะออมสินเด่นที่6รองที่1นะคะ ออมสินเด่นที่6รองที่1ทำเสร็จตั้งแต่วันที่18นะคะ แต่เพิ่งมาไลฟ์นะคะวันนี้วันที่21เนาะ วันนี้วันที่21นะคะทุกคนค่ะโอเคเนาะใครแคปไม่ทันบ้าง ใครยังแคปไม่ทัน มีไหมเอ่ยไม่มีเนาะ ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะคะรัฐบาลไทยจะยังไม่ลบ รัฐบาลไทยจะยังไม่ลบนะคะ ส่วนเลขธูป รอ เลขธูปรอใกล้ๆหวยออกบุ๋มจะพาจุดนะคะ โอเคนะคะทุกคนค่ะ เลขธูปนะคะเลขธูปรอใกล้ๆหวยออกบุ๋มจะพาจุดนะคะเลขธูปงวดก่อนนู้น92เข้าออมสินงวดที่แล้ว32ก็เข้าออมสินนะคะ เพราะฉะนั้นเลขธูปที่บุ๋มจุดตามได้ทุกหวยทุกหุ้นทั้งออมสินธกส.รัฐบาลนะคะ ตามด้วยทั้ง3หุ้นเลยนะคะ บางคนก็ตามรัฐบาลอย่างเดียวงวดที่แล้วมันเข้าออมสินงวดก่อนนู้นก็เข้าออมสินนะคะก็จะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวงวดนี้ใกล้ๆชอบตัวไหนจะมาฟันให้อีกทีนะคะทุกคนคะชอบตัวไหนจะมาฟันจะมาบอกให้อีกทีนะ วันนี้มาไลฟ์รัฐบาลอย่างเดียวนะคะ อยู่ในกลุ่มมีทุกหวยทุกหุ้นนะคะใครสนใจเข้ากลุ่ม add ID LINE มาเลยนะคะโอเคนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย